สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมแมนนี่แบ็กนะครับกับคลิป gameplay สุดโหดจากทีมแชมป์ครับผมใน God Over ทีมแชมป์ Home Sweet Home Survive Asia Tournament สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมและวันนี้จะเป็นมุมมองของทางด้าน spectator ผีพาย JabCiViL ใน map แผนที่วัดร้างครับผมมาดูกันว่า gameplay ในรอบนี้ Jabcivil จะมีเทคนิคการเล่นยังไงบ้างครับผมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับผมไปดูกันเลยครับ
เริ่มจากการอ่ามองเครื่องก็ได้ครับ จากการมองเครื่องว่าเซอร์สวดเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับทำให้ผีเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อย่าง perk ผีพายถ้าให้ผมแนะนำคือ perk ป้องกันอัตโนมัติครับ อีก perk หนึ่งก็คือแล้วแต่ด่าน ถ้าสมมุติเป็นด่านวัดล้างก็คือเป็นดูด stamina น่าจะคุ้มสุด ถ้าเป็นด่านโรงพยาบาลอย่างเงี้ยประตูเยอะๆอย่างเงี้ยครับใช้เป็น perk Poltergeist ดีกว่าครับ เทคนิคในการปา เวลาเจอเซอร์เก่งนะครับสำหรับผมนะผมปาดักอ่ะเหมือนจิตวิทยาเลยเพราะว่าเราต้องเดาทางว่าเซอร์จะโยกซ้ายหรือโยกขวาที่ผมเล่นมานะเซอร์ส่วนใหญ่จะโยกซ้ายเป็นส่วนน้อยที่โยกขวาครับก็เลยทำให้แบบปาได้แม่นขึ้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ gameplay สุดโหด Jabcivil จากทีม Night God Over นะครับผมจะเล่นผีพายในคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรับชม gameplay สุดโหดจากทีมอื่นๆ คนไหนก็สามารถ request เข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบ็คขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ